I eat, you know.
I ก็ eat นะ dog food เนี่ย
I
I eat.
I I eat I eat.
don't eat. I don't eat.
Every time ah, before I take a dog food in my pet shop ah,
Yeah.
I will always I will always try first before I I I sell the thing.
อาหารหมาที่เขาจะมาขายใน pet shop ของเขาอะทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็ต้องเป็นคนลองกินหมด
Every pet owner, pet shop owner is the same.
จะถ่ายรูปไว้หน่อยอ๋อ มันรักทุกอย่างที่เป็นหมา จริงๆ มันมีตู้เย็นติดในรถอ่ะ เอาไว้แช่อาหารหมา
<laughs> โดยเฉพาะเลยพี่
พี่ถามมันว่าเท่าไหร่มันก็บอก
Two. Another one.
มันจะซื้อมอไซค์อยู่อยู่ในเชียงใหม่นะมันบอกวันฟีโน่ ราคาฟีโน่ก็สี่หมื่นกว่าบาท
<laughs>
มันมาถึง
ฮะ
Where?
อ่า
มันมาถึงมันเห็นว่าแองเวนะ พี่ก็มีไอ้ที่คล้องคอเป็นเชือกเก่าๆเหม็นๆอ่ะ มันจับเปลี่ยนหมดทุกสิ่งทุกอย่าง จะตอนแรกพี่อะไรของมึงวะเนี่ยยุ่งเลยกูอ๋อมันค่อยๆเปลี่ยน
ดูดิตัวมันเริ่มเลย
สวัสดีครับ
หาหา
อะไรเนี่ย ไหนพี่อยู่ไหน
เอาเอาไหมเขา
เดี๋ยวนี้
มันบอกพี่ว่าอะไรรู้ป่ะพี่